เดี๋ยวเรามา กินบลูเบอร์รี่พริกเกลือกันต่อนะคะ ว้าว อุปกรณ์พร้อมแต่ว่าที่นั่งไม่พร้อม แวะตรงไหนก็คนเขาจองที่กันหมดค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่วุ่นวายมาก วุ่นวายในป่านะ ไม่ใช่วุ่นวายในเมือง เอาน้ำมาด้วย กว่าฉันจะหาที่นั่งได้โอ้โห ว้าย ที่นั่ง VIP มาจ้าคุณผู้ชม กินบลูเบอร์รี่กันค่ะ แล้วอ้าว ลืม ไม่มีช้อนเอากินอีก เหมือนเดิม นิ้วเรานี่แหละค่ะ ใช้เป็นประโยชน์ <laughs> ล้างมาแล้วนะตรงนั้นนะล้างจากน้ำทะเลสาบเลยนะ <laughs> ฝานี่รู้สึกว่ามันจะ ใบไม่มีใครได้ไม่ได้ มีไอเดียว่าจะใช้ใบไม้ตักกิน <laughs> ไม่ได้อะโดนละใบมันเล็กแล้วมันก็อ่อน มือนี้แหละ นั่งชมวิว เรือสำราญ แล้วก็เรือใบเขาแล่นใบกันค่ะตอนนี้ ลมมันแรงไง เขาแล่นเรือใบแล้วก็ มีเรือสำราญเรือท่องเที่ยว หนุ่มๆสาวๆเขาก็ออกไปเที่ยวกัน ไม่เหมือนเราแค่เดินป่าอย่างเดียว หาเห็ด หาบลูเบอร์รี่ สดชื่น เมาส์มอย ขนาดมาคนเดียวมันยังนั่งเมาส์มอยพูดคนเดียวได้คิดดู ไม่ธรรมดา อร่อยมาก มันหวานหวานอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ พริกน้ำปลาของเราอะ ใส่มาเต็ม เพื่อนๆดูนะเราทำพริกเกลือมันนะแต่พอมันมาผสมกับบลูเบอร์รี่อ่ะแล้วน้ำมันออกมาจากตัวลูกเบอร์รี่อ่ะกลายเป็น พริกน้ำปลาไปละ ไม่ใช่พริกเกลือนะ ก็เลยกินลำบาก มันน่าจะมีช้อนเมื่อเช้าก็คิดแล้วนะว่า ต้องเอาช้อนมาด้วย แต่พอเตรียมโน่นเตรียมนี่เวลามันจวนตัวไง ลืมช้อน กระดาษทิชชู่เอามานะคะ ของไม่สำคัญ เอากระดาษทิชชู่มา แต่ช้อนไม่มี อร่อย เพื่อนๆมา <laughs> อร่อย ยังไปไม่ถึงต้นแอปเปิลตรงนู้นนะคะ ตรงที่เขาเลี้ยงม้า มีวัวด้วยวัวโต ตัวโตมาก เพื่อนๆได้ยินเสียง คลื่นกระแทกฝั่งไหม มีความสุข ถ้าจะให้พูดถึงสวีเดนนะคะ ถ้าใครที่เพื่อนเยอะๆ แล้วย้ายมาอยู่เนี่ย แล้วเหมือน isolate ตัวเองเนี่ย น่าจะอยู่ยาก ต้องคนที่แบบสามารถอยู่คนเดียวได้ทำอะไรคนเดียวได้มีความสุข ได้เองคนเดียว กินคนเดียวเที่ยวคนเดียว เดินป่าคนเดียว จะอยู่สวีเดนรอดนะคะ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆมันก็เลยทำให้เราไม่มีปัญหาเพราะว่า ตอนเราอยู่ไทยอ่ะ เราก็อยู่คนเดียวตลอด ก็เลยไม่ได้มีปัญหาว่าฉันไปอยู่ตรงไหนของส่วนไหนของโลกใบนี้ก็เลย ฉันไม่เคยเหงา อยู่คนเดียวได้ดีค่ะ กินข้าวคนเดียวได้